สร้างบ้านหลังน้อยๆงบประหยัดเฮ็ดเองคนเดียวค่ะทุกคนมาเบิ่งกันนะคะว่าวิวแล้วก็บรรยากาศทุ่งนาเฮามื้อนี้เป็นจั่งใดกันแน่ค่ะมื้อนี้ในช่วงเช้าเนาะค่ะมาฮอดช่วงประมาณจักบ่ายสองโมงนี่นะคะรู้สึกว่าแดดแรงคักเลยค่ะบัดทีนี้เนาะค่ะครึ้มฟ้าครึ้มฝนมานะคะนึกว่าแต่ฝนสิตกเนาะค่ะลมก็พัดมาบักแรงหนึ่งนะคะบัดได้แท้จ้าบ่ตกซ้ำมื้อนี้ปุ้ยมาเถียงนาน้อยเวลาประมาณสี่โมงแลงแล้วเนาะจ้าก็เลยบ่ได้เฮ็ดอิหยังหลายนะคะทุกคนมื้อนี้ก็จะมาทำความสะอาดเนาะค่ะมื้อนี้ตั้งใจว่าจะเผาพวกกิ่งไผ่เนาะค่ะพวกปลายไผ่ที่ปุ๋ยตัดลงมานั่นแหละนะคะทุกคนเหลือแต่ยอดเขาเนาะค่ะหลายค่ะขนาดเลยนะคะตอนนี้กองท่วมหัวแล้วค่ะก็เลยว่าจะมากวาดเอาพวกใบไม้ใบไผ่พวกนี้เนาะค่ะเอาไปสุมใส่กันนะคะช่วงนี้ก็เผายากเนาะค่ะเพราะว่ากิ่งไผ่ก็บ่ทันได้แห้งนะคะเฮ็ดเถียงนาน้อยมาหลาย อี พี แล้วเนาะจ้ะแต่ว่าเฮ็ดบ่ทันได้แล้วจักเทื่อนะคะปุ๋ยก็เฮ็ดตั้งแต่เวลาว่างเนาะค่ะการที่จะเฮ็ดเวียกแบบนี้ก็คือแบบปุ๋ยต้องมีจินตนาการในหัวแล้วก็มีความรู้สึกว่าเอ้ยอยากจะเฮ็ดคิดออกแล้วต้องเฮ็ดแบบนี้อิหยังประมาณนี้นะคะทุกคนมันก็เลยแบบว่าคืบหน้าไปช้าแรงนะคะบางเทื่อค่ะปุ๋ยเฮ็ดไปนำปุ๋ยก็คิดไปนำนะคะว่าเฮ็ดออกมาแล้วมันสิเป็นจั่งใดเฮาสิได้รื้อบ่เฮ็ดออกมาแล้วมันสิงามบ่อิหยังจั่งซี้เนาะค่ะอีกอย่างหนึ่งค่ะช่วงนี้ปุ๋ยก็คร้านที่จะตัดไม้ไผ่แล้วนะคะบริเวณไม้ไผ่ที่อยู่ในสระนี่เนาะค่ะก็คือแบบว่ามันเหลือตั้งแต่ลำที่มันอ่อนเนาะค่ะปุ๋ยก็เลยคิดแล้วคิดอีกนะคะว่าจะเฮ็ดจั่งใดดีให้เฮาประหยัดไม้ไผ่ได้ที่สุดนะคะเพราะว่าปุ๋ยเองปุ๋ยก็มีความคิดว่าปุ๋ยอยากจะเฮ็ดไปอีกหลายอย่างอยู่ค่ะทุกคนไม้ไผ่มันก็มีแต่ลำอ่อนแล้วมันก็เบิดไปนำเรื่อยๆเนาะค่ะตอนที่ปุ๋ยจุดไฟนะคะทุกคนปุ๋ยก็คิดนะคะว่าโอ้ยลมอย่าพัดมาเด้อนะคะย่านแบบว่ามันปลิวมาใส่เถียงนาน้อยเฮาเนาะค่ะนี่แหละค่ะปุ๋ยจังสิทยอยเนาะค่ะทยอยจุดไปนำเรื่อยๆนะคะก็ได้ตั้งแต่ภาวนาเนาะค่ะบอกเจ้าที่เจ้าทางเพิ่นนะคะซอยปกปักรักษาลูกนำเด้อซันดอกนะคะอย่าให้มันปลิวมาใส่เถียงนาน้อยเฮาเด้อว่าซั่นเนาะจ้าเพราะว่าตั้งแต่เว้าจบเนาะค่ะไฟที่แบบว่าลุกแห้งๆนะคะลมก็เปลี่ยนทิศค่ะทุกคนมันพัดไปทางใหม่นะคะบัดที่นี้เนาะจ้าไฟที่เฮาจุดไว้นะคะก็ไหม้บ่เบิดซ้ำจ้าก็บ่เป็นหยังจ้าเฮาก็ทยอยจุดไปเรื่อยๆนั่นแหละนะคะอีกอย่างหนึ่งเนาะค่ะไม้ไผ่เขาก็บ่ทันได้แห้งดีปานใดฝนก็ตกรินมาใส่แน่เนาะค่ะหว่างมื้อวานมื้อก่อนนั่นเองนะคะบรรยากาศไคแน่ค่ะช่วงนี้นะคะแดดเซาออกแล้วเนาะค่ะจังว่าได้มาเฮ็ดเวียกได้นะคะถ้าช่วงใดที่มันแดดแรงๆนะคะก็บ่สามารถที่จะมาได้คือกันค่ะเพราะว่าอากาศมันร้อนอบอ้าวแรงตอนแรกว่ามื้อนี้สิบ่ได้ลงคลิปแล้วเด้ค่ะทุกคนเพราะว่าปุ๋ยคิดว่าปุ๋ยคือสิบ่ได้ถ่ายคลิปมาให้ทุกคนเบิ่งนะคะแต่คิดไปคิดมาค่ะลงก็ได้ค่ะเพราะว่าผู้ลางคนก็ท่าเบิ่งจั่งซี้นะค่ะเมื่อคืนนี้เนาะค่ะปุ๋ยบ่ได้ลงนะคะก็คือแบบว่าย้านตั้งแต่หลายคนท่านะคะปุ๋ยตัดคลิปแล้วก็บ่ทันได้พากย์เสียงเนาะค่ะตัดคลิปแล้วก็ใส่เสียงประกอบคลิปไว้นะคะบัดทีนี้ปุ๋ยหลับคาโทรศัพท์เลยค่ะ หูเมื่ออีกเทื่อนึงนะคะป๊าดห้าทุ่มแล้วนะคะปุ๋ยก็เลยว่าโอ๊ยมื้ออื่นพุ่นละจังพากเสียงปุ๋ยก็เลยว่าจังซี่เนาะค่ะก็จังว่าคลิปที่แล้วเนาะค่ะปุ๋ยได้ลงยามเช้าเอามื้อนี้ปุ๋ยก็คงจะเฮ็ดหยังได้บ่หลายเนาะค่ะก็เลยว่าจะมานี่ล่ะค่ะเตรียมที่จะเฮ็ดผนังหม้องนี้นะคะพอดีตะปูเกี่ยวของปุ๋ยมันเบิดนะคะทุกคนบ่ได้ซื้อมาเนาะค่ะอุตส่าห์ว่าจะซื้อนะคะแต่ก็ลืมค่ะขี่รถกายเลยนะคะผนังฝั่งทางนี้เนาะจ้าปุ๋ยก็จะใส่เป็นไม้ไผ่คือกันนะคะแอมขึ้นมาจักประมาณจักศอกนึงเนาะค่ะเสร็จแล้วเราก็จะเฮ็ดเป็นอ่าอาจจะเป็นเสื่อลำแพนเนาะค่ะเอามาเฮ็ดเป็นหน้าต่างนะคะเฮ็ดเป็นแบบว่าเปิดขึ้นจังซี่นะค่ะทุกคนเสื่อลำแพนก็บ่ทันได้สั่งมาอยู่เนาะค่ะคิดว่าจะสั่งมาอีกจักผืนนึงก็น่าจะพอนะคะเพราะว่าปุ๋ยมีผืนนึงเนาะค่ะปุ๋ยเอาแอมด้านหลังไว้นะคะด้านหลังบ่ทันได้เฮ็ดดอกค่ะแต่ว่าเอากางไว้ซื่อๆนะคะมันก็เริ่มเก่าแล้วล่ะค่ะเสื่อลำแพนก็มีข้อเสียอยู่คือกันเนาะค่ะก็บ่ได้แข็งแรงนะคะทุกคนแต่ว่าเขาก็มีลวดลายที่สวยงามเนาะค่ะเฮาก็จะมาใส่ไม้ไผ่เนาะค่ะในการเสริมความแข็งแรงให้เขาเอานะคะ
สาเหตุที่เราต้องใส่อันนี้สว่านเจาะก่อนก็ญ้อนว่า ตัวที่เราจะล็อกด้วยเนี่ยมันเป็นไม้ไผ่นะคะ ถ้าเราว่า เรายิงตะปูเกี่ยวไปเลยเนาะค่ะ ไม้ไผ่อาจจะแตก
ก็มีคนสอบถามเกี่ยวกับสว่านมาคือกันเนาะค่ะว่ายี่ห้ออิหยังนะคะปุ้ยจำยี่ห้อบ่ได้ค่ะแล้วก็อ่านบ่ออกนำนะคะมันจะมีขายอยู่ใน Shopee เนาะค่ะทุกคนจะเป็นคล้ายๆแบบนี้แหละนะคะแต่ว่าน่าจะคนละยี่ห้อค่ะราคาประมาณเจ็ดร้อยกว่าบาทนะคะเขาจะมีแบตแถมมาให้สองก้อนเนาะค่ะสว่านอันนี้ก็คือเป็นของคุณสามีเพิ่นเป็นคนซื้อเด้อจ้าปุ้ยก็เลยบ่มั่นใจว่าราคาจักบาทนะคะปุ้ยถามเพิ่นเพิ่นก็ว่าตั้งแต่สี่ร้อยนี่ล่ะเพิ่นว่าจังซี่เนาะค่ะบ่เกินบ่เกินพันเพิ่นว่าจังซี่นะคะทุกคนส่วนมากแล้วเวลาที่ปุ้ยถามเพิ่นจะบ่ค่อยบอกราคาจริงเนาะจ้าในส่วนของสว่านนี่เนาะค่ะว่าแม่นมีอยู่ประมาณ สามสี่ อันนี่แหละนะคะล่าสุดเพิ่นก็สั่งของโอซุกะมาอีกแล้วค่ะเป็นตัวที่สองนะคะพวกเลื่อยไฟฟ้าที่เป็นเลื่อยโซ่เนาะค่ะที่น้องมดไก่ไข่อารมณ์ดีเพิ่นโฆษณาเพิ่นรีวิวนั่นน่าจ้ะทุกคนแบบนั้นก็มีนะคะแต่ว่าปุ้ยบ่เอามาใส่เนาะค่ะเพราะว่าเวลาที่เอามาตัดไม้ไผ่นะคะไม้ไผ่มันบ่เรียบปานใดค่ะแล้วก็มันมักฉีกนะคะปุ้ยก็เลยมักสิใส่เลื่อยแบบนี้หลายกว่าค่ะแล้วก็มีคนถามถึงพิกัดเลื่อยที่ปุ้ยใส่เลื่อยใหม่อยู่นี่นะคะทุกคนก็คือปุ้ยบ่ได้สั่งมาเด้อค่ะปุ้ยซื้อเอาแถวบ้านนี่แหละนะคะเป็นร้านค้าใกล้บ้านเนาะค่ะร้านเกษตรนะคะก็มีคือกันค่ะเป็นเลื่อยตัดกิ่งไม้นะคะปุ้ยซื้อมาในราคาหนึ่งร้อยห้าสิบบาทค่ะ มื้อนี้ตั้งใจว่าจะพากเสียงตัดคลิปให้มันแล้วเรียบร้อยนะคะทุกคนตอนนี้เป็นเวลาทุ่มหนึ่งแล้วค่ะตอนที่ปุ๋ยตัดคลิปพากเสียงอยู่นี่นะคะนั่งพากเสียงอยู่เถียงนาน้อยหลังนี้เฮาเนี่ยล่ะจ้ะก็มีความเป็นส่วนตัวค่อนข้างสูงอยู่คือกันนะคะ เงียบเนาะค่ะแล้วก็บ่ค่อยมีไผมาวุ่นวายนะคะทุกคนปุ้ยสามารถพากย์เสียงได้ค่ะมื้อนี้ปุ้ยว่าปุ้ยสินอนนาเนาะค่ะทุกคนบ่ได้ถ่ายบรรยากาศยามเช้ามาให้ทุกคนเบิ่งหลายมื้อแล้วนะคะมื้อใดก็เมื่อตั้งแต่นอนบ้านเนาะค่ะพอเมื่อนอนบ้านนี่ก็คือตื่นสายนะคะทุกคนสายสุดก็คือหกโมงนี่แหละเนาะค่ะก็คือตั้งนาฬิกาไว้หกโมงนะคะเพราะว่าบักหลายดีเฮาตื่นหกโมงเนาะค่ะปุ้ยอาจจะตื่นแต่เช้าปกตินะคะตื่นตีห้าค่ะทุกคนแต่ว่าตื่นมาก็บ่ยอมออกจากบ้านคือเก่านะคะก็ต้องรอให้บักหลายดีเฮาตื่นเนาะค่ะจังสิได้พาออกมาหน้านะคะด้วยความที่ว่าเสามันโค้งเนาะค่ะปุ้ยก็เลยแบบว่าต้องหาโครงไม้ไผ่มาใส่ใหม่นั่นเองนะคะเพื่อที่เวลาที่เฮาตอกผนังไม้ไผ่ใส่เนาะค่ะไม้มันจะได้ตรงกันกับเสาที่เฮาเฮ็ดไว้นะคะ ก็มีคนแนะนำปุ๋ยมาคือกันเนาะค่ะว่าถ้าหากอยากจะให้หลังคามันทนเนาะค่ะหลังคาไผ่หญ้านะคะจะต้องเฮ็ดให้หลังคามันชันมากกว่านี้เนาะค่ะ กล่องหงายหลังไปแล้วเรียบร้อยค่ะทุกคนใส่ๆกล่องก็หงายหลังแล้วเนาะค่ะพามาเบิ่งบรรยากาศยามแลงแหน่จักหน่อยนะคะช่วงนี้ก็เป็นเวลาประมาณห้าโมงแลงเนาะค่ะทุกคน ปุ้ยก็ขอขอบพระคุณพี่ๆทุกๆคนเลยนะคะที่ให้คำแนะนำมาเนาะค่ะปุ้ยเองปุ้ยก็บ่มีประสบการณ์ที่มากพอนะคะแล้วก็บ่ได้เก่งเนาะค่ะบ่ได้เป็นช่างนะคะทุกคนต้องบอกเลยค่ะอันนี้เป็นความรู้สึกที่ปุ้ยอยากจะเฮ็ดล้วนๆเลยนะคะจังได้เฮ็ดออกมาประมาณนี้เนาะค่ะมันอาจจะบ่มีอีหยังที่สมบูรณ์แบบนะคะแต่ว่าค่ะเฮ็ดแล้วมันพออยู่ได้นะคะมันกันฝนกันแดดได้ก็โอเคแล้วค่ะสำหรับคำแนะนำที่พี่เพิ่นแนะนำมาเนาะค่ะตอนนี้มันแก้ไขบ่ได้แล้วนะคะปุ้ยก็เลยบอกว่าถ้าหากว่าปุ้ยมีโอกาสที่จะได้เฮ็ดเถียงนาน้อยอีกเนาะค่ะปุ้ยจะจำไว้เลยนะคะว่าหลังคามันต้องเฮ็ดให้ชันกว่านี้เนาะค่ะเพื่อให้น้ำมันไหลกายได้เร็วขึ้นนะคะหลังคาเฮาก็จะได้บ่ชุ่มด้นเนาะค่ะทุกคนแล้วหลังคาเฮามันจะทนกว่านี้เพราะว่าถ้าหากหลังคาเฮาซุ่มด้นเนาะค่ะมันก็สิเฮ็ดให้หลังคาของเฮามันผุเร็วขึ้นนะคะอายุการใช้งานของไผ่หญ้าก็จะต่ำลงเนาะค่ะโอ๊ยต่ำลงเพิ่นว่าจะน้อยลงเนาะค่ะมื้อนี้ปุ้ยก็จะตัดไม้เนาะค่ะแล้วก็จะผ่าไว้นะคะเตรียมที่จะเฮ็ดผนังฝั่งทางนี้นั่นเองนะคะทุกคนตอนแรกปุ้ยก็คิดว่าปุ้ยจะตัดไม้ที่ความยาวสองเมตรห้าสิบเนาะค่ะแต่ว่าคิดไปคิดมานะคะเวลาที่เฮาผ่าครึ่งค่ะมันอาจจะผ่ายากนะคะปุ้ยก็เลยแบ่งครึ่งค่ะ ทุกคนเคยเบิ่งคลิปที่ต่างประเทศเขาสร้างบ้านไม้ไผ่ในป่าแม่นบ่คะทุกคนแบบนั้นเฮาแนมเบิ่งคือจั่งเขาเฮ็ดง่ายๆเนาะค่ะแต่อันที่จริงแล้วนะคะปุ้ยรู้เลยค่ะว่าเขาบ่ได้เฮ็ดง่ายเลยนะคะกว่าเขาจะไปตัดไม้มากองกันไว้ได้ขนาดนั้นเนาะค่ะกว่าเขาจะเลื่อยไม้เป็นท่อนเป็นท่อนนะคะทุกคนกว่าเขาจะสร้างบ้านไม้ไผ่ขึ้นมาเป็นหลังบักใหญ่ขนาดนั้นเนาะค่ะมันต้องใช้ไม้เยอะมากๆเลยนะคะแล้วคิดเบิ่งว่ากว่าเขาจะตัดไม้ได้เนาะค่ะแล้วกว่าจะลากมากองกันได้เนี่ยโอ้ยบ่ซ้ำหนึ่งเลยแล้วไม้ไผ่ทางบ้านเขาเจ้ากับทางบ้านเฮาก็บ่คือกันเนาะค่ะไม้ไผ่นาปุ๋ยเนี่ยบ่ค่ะทั้งหนักทั้งอันนี้นะคะลำก็บักยาวหนึ่งค่ะกว่าจะตัดลงมาได้นี่ก็คือยากแฮงนะคะที่ปุ๋ยตัดได้นี่ก็จะเป็นลำน้อยๆแบบนี้เด้อค่ะเป็นไม้ไผ่เลี้ยงนะคะทุกคนถ้าหากว่าเป็นไม้ไผ่ใหญ่ไม้ไผ่ลำใหญ่ๆนั่นเนาะค่ะปุ๋ยบ่สามารถตัดเองได้เลยนะคะตัดได้เป็นแค่บางลำเนาะค่ะลำใดที่อยู่นอกๆเอาลงง่ายๆจังซั่นนะคะแต่ว่ามันก็น้อยแฮงค่ะ แล้วไม้ไผ่ทางบ้านเขาเจ้าบาดทีนี้ไม้ไผ่ออกเป็นต้นไผ่ต้นมันบ่เป็นกอแม่จ้ะเออแบบนั้นมันก็ยังตัดง่ายเนาะค่ะแล้วเบิ่งไม้ไผ่อยู่นาปุ๋ยจ้าบาดทีนี้มีอยู่กอหนึ่งนะคะอยู่เถียงนาพี่ชายจ้ะอันนั้นมีฮอดหนามบาดทีนี้กอนั้นล่ะจ้ะปุ๋ยคิดว่าปุ๋ยจะจ้างคนมาตัดอยู่นะคะเดี๋ยวให้เกี่ยวข้าวออกแล้วก่อนตะปูเกี่ยวดอกยาวก็เบิดแล้วจ้ะเหลือตั้งแต่ดอกสั้นนะคะจังว่าเฮ็ดไปต่อบ่ได้เนาะจ้ะคันสิขี่รถเข้าไปซื้อก็ประมาณ สี่ห้า กิโลพุ่นจ้ะก็เลยว่าโอ้ยมื้ออื่นจังเฮ็ดถ้าหากว่ามีตะปูเกี่ยวเนาะจ้ะมื้อนี้ก็คิดว่าน่าจะเกือบแล้วอยู่นะคะผนังด้านล่างนี่เนาะจ้ะช่วงนี้บ่ค่อยได้เฮ็ดกับข้าวแลงสู่ทุกคนเบิ่งเลยค่ะมื้อนี้สิเฮ็ดเมนูอิหยังกินดีเนาะค่ะทุกคนยังคิดบ่ทันได้ออกอยู่ในช่วงนี้ปุ๋ยจะแบ่งคลิปไปลงเพจสำรองนำเด้อค่ะเพจสำรองชื่อว่าหนูปุ๋ยฟาร์มรักฟาร์มสุขแฟนเพจเด้อจ้ะแต่ก่อนชื่อเพจของปุ๋ยคือกินง่ายอยู่ง่ายเนาะค่ะสำหรับเพจนี้นะคะแต่ว่าค่ะปุ๋ยว่าชื่อมันซ้ำกันหลายคนแฮงนะคะปุ๋ยก็เลยเปลี่ยนใหม่ค่ะทุกคนในช่วงนี้เนาะค่ะเพจฟาร์มรักฟาร์มสุขนี่นะคะส่วนมากแล้วปุ๋ยจะลงคลิปเฮ็ดเถียงนาน้อยเป็นส่วนใหญ่เนาะค่ะเพราะฉะนั้นแล้วนะคะคลิปเฮ็ดกับข้าวกับน้ำบางเทื่อปุ๋ยอาจจะไปลงเพจสำรองนะคะสำหรับคนที่มักเบิ่งแบบชีวิตความเป็นอยู่แบบกินง่ายๆอยู่ง่ายๆเนาะค่ะแบบปุ๋ยนี่นะคะก็สามารถไปติดตามได้นะคะปุ๋ยก็ลงคลิปทั้งสองช่องนี่แหละปุ๋ยก็จะพยายามลงคลิปให้มันบ่ซ้ำกันนะคะทุกคนประมาณว่าถ้าหากว่ามื้อนี้ปุ๋ยถ่ายคลิปได้หลายเนาะค่ะมีประมาณจักสามคลิปจังซี่นะคะทุกคนปุ๋ยอาจจะแบ่งไปลงช่องสำรองคลิปนึงจังซี่นะคะเป็นหยังคือต้องมีช่องสำรองว่าซั่นเนาะจ้ะก็เพื่อว่าเนาะค่ะเพื่อว่าเพจนี้ถูกปิดสร้างรายได้นะคะปุ๋ยก็ยังสามารถมีช่องอีกช่องนึงนะคะที่ยังสามารถทำเงินได้อยู่เนาะค่ะช่วงนี้นะคะทุกคนหนี้หลายแฮงค่ะขนาดนะคะต้องหมั่นต้องเร่งค่ะต้องขยันนะคะอย่าปล่อยเวลาถิ่มซื่อๆเนาะค่ะในช่วงที่เฮายังมีโอกาสที่จะสามารถเฮ็ดเงินได้ทั้งๆที่เฮาอยู่บ้านเนาะค่ะทุกคนปุ๋ยก็อยากจะเฮ็ดให้มันเต็มที่นะคะมื้อใดที่ขี้คร้านเนาะค่ะต้องแบบบอกเจ้าของเลยนะคะเป้าหมายของเฮาคืออิหยังคือการหาเงินหาเงินมาใช้หนี้นะคะเพราะฉะนั้นแล้วเนาะค่ะเฮาสิขี้คร้านบ่ได้เลยถึงแม้ว่าในช่วงเวลานี้เนาะค่ะปุ๋ยอาจจะนอนน้อยพักผ่อนบ่เพียงพอนะคะแต่ว่าปุ๋ยคิดว่ามันก็น่าจะคุ้มค่าที่สุดแล้วนะคะสำหรับการที่เฮาได้มีโอกาสได้เฮ็ดงานอยู่บ้านแบบนี้ซึ่งปุ๋ยเองปุ๋ยก็บ่ฮู้เลยนะคะว่าโอกาสแบบนี้มันจะอยู่กับเฮาไปได้ดนส่ำใดเนาะค่ะเอาล่ะค่ะทุกคนค่ะสำหรับคลิปนี้ปุ๋ยก็คงต้องขอลาทุกคนไปก่อนนะคะจังใดปุ๋ยก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดคอมเมนต์เป็นกำลังใจให้ปุ๋ยในการเฮ็ดคลิปต่อไปนำแหน่เด้อค่ะเดี๋ยวมาพ้อกันใหม่คลิปหน้านะคะขอให้ทุกคนเบิ่งคลิปของปุ๋ยอย่างมีความสุขนะคะขอบคุณทุกการรับชมทุกการติดตามเด้อจ้าสวัสดีค่ะ